สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนะครับเดือนใหม่นะครับเมื่อวานนี้หายตัวไป เนาะหลังจาก <coughs> หวยรัฐบาลออกก็ ถึงกับไข้ขึ้นเลยหรือเปล่า <laughs> เด่นนะครับ35มากับ6891ครับสำหรับฮานอยมัดรวมนะครับ3มา35 36นะครับผม38 39 31นะครับ5มา56ครับ58 59 51หลักร้อยหวยฮานอยนะครับวันเสาร์ที่3มิถุนายน107ครับ735นะครับ736 738ครับ739 731นะครับ756ครับ758 759 751นะครับชุดเน้น3ชุดเน้นไปที่35 36แล้วก็56นะครับผม735 736 756นะครับใครไม่ชอบที่วินนะครับก็ลองบินกันเองนะครับจับเด่นนะครับมัดรวม3ตัวแตกนี่มาบ่อยอยู่นะครับ6ตัวนี้เว้นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่3มิถุนายนครับ